คิดฮอดความเก่าความหลัง ที่เคยเว้าเคยจาเคย คุยกันในห้องไลฟ์เนาะพี่น้องเนาะ หลายๆท่านหลายๆคนเคยพบเคยพ้อกันอยู่ในห้องไลฟ์ แล้วก็ตอนนี้หลายๆท่านหลายๆคนก็ เอ ไอ ก็ดันคลิปไปทางอื่นแน่ ก็เลยบ่ค่อยได้เห็นกัน แต่ก็ยังคิดฮอด ความเก่าความหลังที่เคยคุยกัน ในห้องลงห้องไลฟ์ หรือว่าในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็หลายๆท่านหลายๆคนก็บ่ค่อยได้พ้อหน้าค่าตากันในคลิปเพราะว่า เอ ไอ เพิ่นดันไปทางอื่น
เสร็จแล้ว
ก็เลยสิมา
เสร็จแล้ว
ร้องเพลง เกี่ยวกับความเก่าความหลังนั่นก็คือ นางไอของอ้ายครับพี่น้อง คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง ไทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ้นสองตอนอ่อนเชียให้แต่ง เพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพง เบิ่งแยงจนฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เฮ็ดให้ฮักเฮาห่างป่าโชคชะตาพัดพลากจากกัน เอาสำนีก่อนเด้อพี่น้องเมียบอกให้ไปเอาข้าวเขาทำเสร็จแล้ว <laughs> สิไปเอาข้าวก่อนเด้อพี่น้องพอดี สั่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้ ข้าวจานเดียวนะ ไปก่อนเด้อพี่น้องไปเอากับข้าวก่อนก่อนสิถือค่าย บายบายครับ สวัสดีครับ